อดัมฟาร์มสวัสดีจ้า พามาเบิงเด็กน้อยยี่สิบมือค่ะ วันนี้วันที่ยี่สิบเก้า กรกฎาคมหกหกนะคะ คุณพ่อคุณแม่กำลังกินแล้วก็คุณลูกนะคะ เอ้ยนี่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  เอ้ยนี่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  ไหนคนนี้ชื่ออะไรฟ้าแฝดตรงแยกว่าค่อยออกได้ค่ะพี่น้อง คนนี้ชื่อแอนนี่ สวัสดีค่ะ คนนี้ชื่อ เอมมี่ สวัสดีค่ะ หนูเป็นชิวาว่าดำค่ะแฝดหญิงดำ คนนี้ชื่อเอมมี่ไอไอวี่ เป็นผู้ชาย เป็นลูกแม่เอิ้งขวัญกับพ่อจอนนี่ครับฝากกดติดตามพวกผมด้วยนะครับ ในช่อง YouTube อดัมฟาร์ม ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้พวกผมด้วย ในช่อง YouTube อดัมฟาร์ม <laughs> สวัสดีครับ